ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปเซต333 ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะก็รอบที่แล้วเอาไปลง PVP เดี๋ยวรอบนี้จะลองเอาลงดันดูนะลงซับดูนะครับผมทุกคนซับเวมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่าโดยที่เราเนี่ยไม่ใช้ตัวช่วยอย่างเช่นเอาบอสมาแปลงเล่นลงนะลงเล่นนะครับไม่ใช้ตัวช่วยบอสนะครับเราจะเล่นแบบนี้เลยใช้ E ของเราเลย E คือ E ฮัตยิโดเลยนะครับ skill มีแค่ลง D บวก4 E บวก5ครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเพราะว่าเก็บใบบวกไว้ทำคลิปอยู่ครับเก็บใบบวกไว้ทำคลิปอยู่กันแตกสัก15ใบนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตีบวกนะครับเคเซต33ของเรานะครับผมก็มี Adventure นะครับเซตลูกเสือต่างประเทศนะหรือที่ทุกคนเรียกว่าเซตนักสำรวจนะที่จริงเห็นใครนี่เนี่ยบอกผมนะว่ามันเป็นเซต ลูกเสือต่างประเทศผมว่าไม่น่าใช่เนี่ยอย่างในนี้ก็เขียนบอกอยู่แล้วเนี่ยเสื้อนักสำรวจคุณภาพดีมันเป็นนักสำรวจนะแล้วก็เซต Rocker 3ส่วนครับผมแล้วก็เซต Inventor ครับเซตนักดำน้ำครับผม333ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับฮิต901นะครับหักเนี่ย give 750นะครับ special แค่700นะบวกแค่90เองนะ special ของเราส่วนทางด้านของ defense นะครับการป้องกันนะการป้องกันฮิต732 give 650ครับ double 598ครับนอกนั้นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะไม่มีบวกเพิ่มนะครับแล้วก็ HP ครับ 11,000นะครับ SP 4,400ครับ E ได้ครั้งเดียวครับผมแล้วก็ Critical 19.8 ครับ Critical Damage 54.2 ครับผมทุกคน Critical Damage เนี่ยบวกแค่ 4.2 นะส่วน Critical บวก 13.8 ครับ SP บวกแค่ 900 ครับตามนี้น้อยมากนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า Subway เราจะไหวหรือเปล่านะไปชมกันครับตะลุยกัน
ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้นะผมเข้ามาที่เว็บนี้เลยจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ZGOLDTH นะครับหรือ ZGOLDTH นะครับอันดับแรกเข้ามาที่หน้าหลักของเกมนะครับกดเข้าไปที่เติมเครดิตครับแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าเป็นจ่ายด้วยสแกน QR Code นะครับธนาคารนั่นเองนะครับกดยืนยันการทำรายการโอเคกดสแกน QR Code ตรงนี้นะครับเราจะเสียทั้งหมด 300.82 บาทนะครับผมพอเติมเสร็จนะครับให้เราไปที่บัตรเติมเงินครับกดที่ Laser Go หรือบัตร X Cash ก็ได้นะทุกคนเราก็เลือกจำนวนที่เราอยากเติมนะครับแล้วก็ใส่ถ้าใส่โค้ดส่วนลดนะครับผมจะเพิ่มอีก 4% เป็น 9% นะครับผมย้ำว่าต้องใส่ส่วนลดเพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้เลยคัดลอกมาแล้วใส่ไปเลยนะครับใส่รอเลยก็ได้ครับแล้วเราก็เลือกครับเราจะเติมราคาไหนนะครับผม300 บาทเนี่ยจะลดถึง15 บาทเลยนะครับแล้วก็ใส่โค้ดด้วยนะครับผมเลือกบัตรที่เราจะเติมนะราคา300 บาทนะครับเราจะได้ส่วนลด 285 บาทเนาะแล้วก็ใส่ส่วนลดไปอีกนะครับกดยืนยันการทำรายการโอเคทำรายการสำเร็จครับแล้วก็เราจะเข้าสู่หน้านี้นะครับโปรโมชั่นครับเราก็จะเอาโค้ดตรงนี้เลยนะครับผมรายละเอียดสินค้ากดเข้าไปนะอันนี้โค้ดเก่าเนาะผมแลกไปอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับกดเข้าไปรายละเอียดสินค้าครับนี่ครับผมเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเกมเลยนะครับกด Top Up เติมเงินเข้าสู่ระบบกดเข้าไปที่ Go Laser Go ใส่ serial ครับผม serial ก็คือเลขข้างหน้านะครับ ย้ำนะครับว่าต้องใส่โค้ดส่วนลดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ PIN ข้างหลังนะครับไป submit ครับ และเราก็เติมเงินสำเร็จนะครับ ได้โปรโมชั่นเพิ่มอีก 600 DE นะครับ แล้วก็มีของโปรโมชั่นนี้อีกไปบวก 5 อันนะ แล้วก็บัตรดันนะครับผม แล้วก็กลับสู่หน้าหลักครับ เหลือประมาณเท่าไหร่วะผมเหลือที่แรกเหลือเครดิตอยู่ 30 เครดิตนะ แล้วผมเติมไป 300 เครดิตก็จะเหลือประมาณ 27 บาทนะครับทุกคน เครดิตก็จะเหลือ 27 บาท ตอนนี้ผมเครดิตผมเหลือ 57 บาทเนาะ เติมให้หมดเลยแล้วกันนะ กดไปบัตรเติมเงินใหม่ครับ ถ้าใครจะเติมเพิ่มนะ กดเหมือนเดิมเลยครับเลือกบัตรครับ ใส่โค้ดส่วนลดไปอีกครับ ยืนยันการทำรายการ กดเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับผม บัตรเติมเงินโปรโมชั่นครับ เนี่ยเราเสียตังค์ไปแค่ 46 บาทนะ เมื่อกี้ก็บัตร 300 เราเสียตังค์ไปแค่ 273 บาทนะ ลดสูงสุดถึง 9% นะ ต้องใส่โค้ดด้วยนะทุกคน อย่าลืมครับ จำไม่ได้ก็กอกลับไปดูนะ แล้วก็เอา serial มากรอกเหมือนเดิมครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราเข้าไปสู่เกมกันเลยครับ เกมเนี่ยเงิน cash อาจจะยังไม่เข้านะทุกคนเนี่ย มันต้องออกเกมเข้าใหม่นะ แต่ว่าของโปรโมชั่นเนี่ยเข้าแล้วนะครับเนี่ยของโปรโมชั่นทั้งหมดเข้าแล้วนะ เราต้องออกเกมเข้าใหม่ครับทุกคน หลังจากที่เราออกเข้าเกมใหม่นะครับผมทุกคนกดไปครับดูเลยเงิน cash เข้าเรียบร้อยนะ จาก10,000เดียวนะ เป็น 48,000 เลยนะครับ อย่าลืมนะครับผม www.cgoth.com นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมใส่ส่วนลดเพื่อลดถึง 9% นะครับผม
น่าจะไหวนะผมว่านะ น่าจะโอเคอยู่ แต่น่าจะยากหน่อยนะสำหรับเซตเรา ผมลงดีไม่ไปไหนเลยเลือด เหลือเท่าเดิม มันเหลือเท่าเดิมเลย เลือดอะลงดี3ครั้งยังไม่ตายนะ ยังถือว่าเบาอยู่นะเนี่ย โอ้โห stage แรกก็ใช้เวลาไปถึง 16 วิเลยนะ เกือบ 17 วิเลยนะ โอเค โอ้โห โอ้โห ตัวนี้เอามันยากอยู่นะ โอเค ใช้เวลาไป stage หนึ่งเนี่ย เกือบ 20 วิเลยนะทุกคน โอเค ถึง stage ที่ 3 แล้ว เรียบร้อยทีเดียว E เนี่ย เราไม่ใช่ว่าจะกดไปเลยนะทุกคน เราต้องรอจังหวะให้มันมารวมตัวกันก่อนนะ นี่เป็นเทคนิคแบบนิดนึงที่ไม่ต้องเปลือง SP ให้มากนะครับ สำหรับ เฮ้ย ยังไม่ได้เว้าเลย สำหรับเราจะ E ใส่มัน เราต้องรวมให้มันอยู่ใกล้กันนะ แต่อันนี้ยากครับที่จะรวมได้ เพราะมันไม่ได้ยืนใกล้กันเลยครับ มันเป็นคนแม่นปืนอ่ะ มันยืนอยู่ไกลมันก็ได้เปรียบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำทรงหลบเก่งนะวะ ไม่ชอบเลย โอเค โอ้โห stage ที่เท่าไหร่วะเนี่ย1 นาทีแล้ว โอ้เพิ่งถึง stage ที่5ใช้เวลา1 นาทีแล้วทุกคน โอเคโดนหมด double โคตรเบา double โคตรเบาทุกคน เบามาก โอ้ยว่าจะ E 2คนโดนคนเดียวซะงั้น อะไรแล้วเพื่อน จะไหวบ่นี่ อันนี้ผมพยายามแบบใช้ SP ให้ประหยัดที่สุดนะทุกคน เราจะไม่ค่อยกดขวด SP เลยแต่ด่านนี้ต้องกดครับ ด่านนี้ต้องกดครับไม่กดไม่ได้ครับ นะ SP ไม่เพิ่มให้อีกแล้วช้ามากครับทุกคน คือเกมช้ามากนะเอาจริงๆเห็นบอกว่าวันนี้ปรับไอ้นี่ด้วยนะ ปิดปรับปรุงไอ้นี่ด้วยนะใช่ไหม ปิดปรับปรุงแก้ไขไอ้เนี่ย อาการหลุดอะนะครับครั้งที่300กว่า อาการหลุดนี่ปรับยากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ที่เห็นในเพจประกาศนะปรับแก้ไขเนี่ยครั้งที่300กว่าเลยนะ ลงดีอย่างเดียวครับเรามีท่าเดียวโอเค โอเค2 นาทีแล้ว ต้องกดขวดรัวๆแล้วแหละนะจังหวะนี้ ยากพอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่แรงนะครับแล้วก็เราเนี่ย เป็น E ที่มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเอากูเดินมาโดนช่างนั้น โอ้โหดูดิทีเดียวยังไม่ตายอีกนะตัวนี้นะ แล้ววง E ของเรามันรัศมีมันไกลก็จริงครับแต่มันไม่ค่อยกว้างนะครับทุกคนมันก็เลยแบบโดนไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะครับเราก็ต้อง ใช้เทคนิคของเรานะครับนิดนึงแล้วก็เปลืองขวดมานาเพิ่มขึ้นนะ skill เราไม่แรงด้วย โอ้ยโดนเต็มๆ เพิ่มเลือดขวดใหญ่ทำไมวะน่ะ ไม่ตายอีกนะ3 นาทีเข้าไปแล้วโอ้โห เตียที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เพิ่งถึง stage ที่9ครับอีก3ด่านใช่ไหม โอเคโดนไป3ดีนะที่มัน E ทีเดียวตายอยู่อะนะครับ ไม่โดนอีก ผมไม่ตายด้วย โอเค stage ที่10ครับแล้วก็อีก stage หนึ่งเนาะก่อนจะไปเจอบอสเรียบร้อยโดนหมดอุ้ยตัวนี้ไม่ตายเหรอ โอเค อุ้ย โดนหมดอะไรล่ะตัวหนึ่งไม่โดนนะครับ ยิบหาย โอเค ไม่เดินเข้ามาใกล้ๆกันวะจะได้อีง่ายๆ นี่สิวะเพื่อน ไปเจอบอสเอ้ยไม่ใช่ดิอีก stage หนึ่ง อีก stage หนึ่งเจอบอสครับ stage สุดท้ายครับ4นาทีเข้าไปแล้วครับทุกคน ไอตัวนี้โดนทีเดียวไม่ตายด้วยนะประเด็นอะ อึดมาก อือหือ อือหือ อือหือไป กระเด็นไปด็อกเตอร์แอนิมอล เดี๋ยวนี้แบบถ้าโดนมุมมัน ขว้างขวด ไอขวดน้ำสีเขียวของมันอะถ้าโดนมุมแบบจังๆนะ แม่งหยุดขว้างไม่เลิกเลยเว้ยโยนไม่เลิกเลยเว้ย โยนขวดเอสโยนขวดไอสีเขียวๆอะโยนไม่เลิกเลยเว้ย ถ้ามุมนี้นะ โอเค โอ้โหดูดิดูดิสี่ตัวแล้วโยนพร้อมกัน เอามันออกไปก่อนแล้วกันนะทุกคน อือหือเต็มหน้า เต็มหน้า เต็มหน้า E มันไกลครับทุกคน E ของฮับอ่ะ E ไกลมากโอ้โห มันจะบินก็ไม่บอกกูเอาไม่โดนกันได้ E ไกลจริง E ของฮับอ่ะ E มันไกล E มันไกลบอกเลยว่า E มันไกล ก็มาว่าโอ้โหไม่โดน อันนี้ E ใช้ E แบบไม่ต้องคิดเลยนะ ลดนิดเดียวนะทุกคนลดน้อยมาก ลดน้อยจริงครับ ไปไหนละท่านบินไปไหนละท่าน บินไปไหนละท่านออกไม่ได้ ไปไหนละท่าน E มันไกลครับ E ฮับมันไกลครับแต่วงไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะเอ้ากระเป๋าเต็มเฉย What the fuck เอาลบไม่ได้อีกกูเอาเดินไม่ได้เอา โอ้โหอุตส่าห์ลบหัวใจออกแล้วกะว่าจะเก็บไอ้สุ่มแก้วนะ สรุปเดินบ่ได้ อะไรกันครับเนี่ย งงเลยกู เสียฟรีไม่ได้อะไรเลย ขอบขาวซะด้วย What the hell What the hell ลบอะไรได้อีกเนี่ย ลบออกไปแล้วกันขวดนี้ไปน่าจะไม่เต็มนะไป อันนี้ไม่มีอะไร drop แล้วนะ ถ้าเป็นการแตกนี่ก็ถือว่าโอเคนะถ้าได้การแตกนี่โอเคมากๆเลยนะครับการแตกหรือใบบวกก็ได้ มาหน่อย ตั้งแต่ลงดันมาไม่เคยเจอใบบวกเลยเอ้ยไม่เคยเจอกันแตกเลย ใบบวกก็ได้อยู่ได้บ่อยอยู่นะแต่กันแตกนี่ไม่ได้เลยครับ โอ้โห เอ้ยได้ลูกสุ่มแก้วมาว่ะ ได้สุ่มแก้วมาว่ะ สุ่มแก้วมาว่ะ อีกแล้ว ก็เดินช้าเกิน โอเคตุย โอ้โห อีรอเลยแล้วกันอีมันไกลโอ้โห ไม่ได้ โอเคเกือบกดไม่ทัน อีมันไกลอีฮับมันไกลเราอีรอเลย เราอีรอเลยทุกคน เราอีโอ้โหมันก็อีรอเราเหมือนกันว่ะ โจ๊ก โอ้โห ยังไม่ถึงด้วยซ้ำอีรอแล้ว อีรอเหมือนกันอีรอเหมือนกันลุกมาทำไมล่ะขอเตะเตะไม่ได้ โอเค เอ้ยไม่ตาย โอเคเรียบร้อย ใช้เวลา1 นาทีเลยเหรอโอ้ได้แต่สุ่มแก้วเว้ย ถ้าได้แบบจากบอสซับด้วยนะถ้ามันไม่ค้างก่อนนะตอนนั้นนะไม่ใช่ไม่ค้างนี่มันเดินไม่ไปอะนะครับน่าจะได้เป็น3 อันแล้วนะสุ่มแก้ว มันน่าภูมิใจตรงไหนว่าได้สุ่มแก้วบวก2ถึงบวก5เนี่ยฮะ โอเคได้ระดับดีนะครับเรียกว่าโอเคนะเล่นได้อยู่นะสนุกดีครับสำหรับเซต333นะผมนึกว่าขอบทอง ตกใจหมดเลยประมาณนี้ทุกคนนะ ลงไหวนะเฮ้ยได้ลูกแก้วสีเหลืองบวก2ก็ลงไหวนะทุกคนโอเคเลยนะคือเล่นฟาร์มนี่แบบได้เลยนะแต่ต้องแปลงบอสมาเนาะเพราะว่ามันจะกวาดได้เยอะกว่านี้นะกวาดมอนกวาดสมุนเนี่ยได้เยอะกว่านี้นะครับเอาพวกบอสเวลเลตอะไรเงี้ยบอสซับเวมีบอสซับยิ่งดีครับยิ่งเร็วเลยนะครับบอกเลยบอสซับยิ่งเร็วเลยนะครับบอสเวลเลตเงี้ยบอสเก้าอี้ก็ได้ครับทุกคนนะถ้าใครมีที่มันแจกฟรีอ่ะมันมีอยู่ถ้าใครยังไม่กดใช้ก็เอาเซตนี้มาเล่นเลยเซต333นี่เลยนะครับ ตามนี้เลย มีแค่ AD เนาะที่ผมยัดลูกแก้วไป นอกนั้นไม่ได้ยัดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเซต333ของเรานะครับ ถ้าใครชอบเป็นประโยชน์กับใครครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะก็สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว